สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเครื่องบีบขวดน้ำพลาสติก หรือกระป๋องน้ำอัดลมให้แบนด้วยวิธีเท้าเหยียบนะครับ เพื่อที่จะประหยัดพื้นที่ในการทิ้งขยะของเราไม่ให้เต็มเร็ว โอเค เดี๋ยวเรามาดูรูปร่างหน้าตากันเลย หน้าตานะครับก็จะเป็นประมาณแบบนี้เลยนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้นะครับ ก็คือว่าถ้าดูจากรูปร่างนะครับ ก็เป็นเหล็กเลยนะครับอ่าก็ถือว่าหนานะแล้วก็ภายนอกก็มีเป็นอย่างนี้เลยนะครับปึ๊บเป็นอย่างนี้แล้วก็มีสปริงนะครับ ประมาณนี้เลยนะ ด้านล่างก็จะมีเป็นฟองน้ำนะครับ ก็คือว่าก็จะไม่เสียงดังเนาะเวลาเราวางกับพื้นกระเบื้องนะครับอ่านะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อเหมือนเป็นตะปูนะ ที่จะไว้จิ้มตัวขวดพลาสติกของเรา ซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะเป็นการจิ้มเพื่อจิกให้อยู่กับที่หรือไม่ก็จิกให้มันรั่วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เมื่อเรานะครับเอาขวดนะครับวางไปตรงนี้เนาะ เมื่อเราวางปุ๊บลงไปเนี่ย ตัวนี้ก็จะเกาะไม่ให้ขวดเนี่ยมันหนีออกมาแบบนี้ โอเค ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเลิกใช้แล้ว เราก็เอาตรงนี้นะครับ คล้องตรงนี้ได้นะครับปึ๊บนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการล็อกเพื่อเก็บ อ่า ก็ประมาณนี้เลย โอเค เดี๋ยวเราไปลองใช้งานกันเลยนะครับ ว่ามันจะใช้งานแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปเลยครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกเราก็ต้องปรับตัวตะปูตัวนี้นะครับ อย่าให้มันจิ้มลงไปลึกเกินไป เพราะว่ามันจะทำให้เรากดลงไปแล้วเนี่ย ขวดน้ำมันจะแบนไม่สุด ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องหมุน อย่าให้มันลงไปลึกเกินไปนะครับ เราก็ลองกดกดดูเนาะ อ่า ประมาณนี้ โอเค แล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ขวดน้ำไม่ต้องเอาฝาออกนะครับ ผมก็จะเอาปลายตรงขวดนะครับ เอาเข้าไปนะ โอเค ลองดูนะครับ ผมก็วางสุดเลยเนาะ ปึ๊บ อ่า นี่นะครับ ผมก็เหยียบเลย ปึ๊บ อ่า นะครับ อุ้ย นะครับ ก็จะเห็นว่าเดี๋ยวปากมันก็จะบี้แบนไปเองนะครับ อ่า ประมาณนี้เนาะ อย่างน้อยก็ประหยัดพื้นที่ถังขยะของเรานะครับ ให้จุได้มากขึ้นเนาะ ปึ๊บ ทีนี้ถ้าเป็นขวดใหญ่ๆบ้างนะครับ อ่า อันนี้เป็นขวดเอ่อขนาดประมาณ หนึ่งจุดห้า ลิตรเลยนะ โอเค เราลองใส่เลยนะครับ ผมก็ใส่เลยนะครับ สุดนะครับ แล้วก็ผมนะจะเอามือนะครับ กดช่วยมันก่อนนะ เพื่อเพื่อไม่ให้ขวดมันขยับออกมา ผมก็ประมาณนี้ ผมก็อย่างนี้เลยนะ โอเค ประมาณนี้เนาะ ผมเอามือช่วยไปก่อนนะ แล้วผมก็เหยียบเลย ปึ๊บอ่า ตอนแรกผมก็กลัวว่าว่าลมมันจะระเบิดไหมนะ <laughs> ผมก็กลัวนิดนึงนะครับ แต่ว่ามันก็ได้นะ เห็นไหมครับ มันก็ทำให้เราทิ้งถังขยะนะครับ ได้พื้นที่มากขึ้น หรือว่าเราจะแยกเก็บไว้ขายก็ได้เช่นกันนะครับปึ๊บอ่า ต่อไปนะครับ ถ้าเป็น ขวดกระป๋องแบบนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บผมก็เอาลงแล้วก็เอามือนะครับ วางให้ตัวน็อตตัวนี้นะครับ จิกลงไปที่ตัวขวดหรือว่ากระป๋องเนี่ยไว้นิดนึงก่อนนะ ปึ๊บปึ๊บประมาณนี้เนาะ ช่วยนิดนึงนะครับ แล้วผมก็ เหยียบเลย ปึ๊บโอ้โห นะครับ โอ้โหนะครับนะครับ มันจะเจาะเนาะโอเคอุ้ยน้ำนะครับ มันก็จะแบนอย่างนี้เลยนะครับ ก็ถ้าเราเอาเท้าเหยียบเองก็ได้นะ แต่ว่ามันก็อันตรายนะครับ กระป๋องอาจจะบาดขาได้เนาะแต่อันนี้ถ้าเกิดเรามีเครื่องเนี้ย มันก็จะทำให้ เราปลอดภัยยิ่งขึ้น ในการที่จะเหยียบกระป๋องหรือว่าเหยียบขวดนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้เลยนะครับถ้างั้นผมก็ขอจบการรีวิวเป็นเครื่องบีบกระป๋องด้วยเท้า แต่เพียงเท่านี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ